โอ้ my god งานฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาเป็นอะไรที่ขนลุกมาก โอ้ my god เลขเจ็ดแล้วเหรอ เป็นซีรีส์เจ็ดแล้วเหรอ ครั้งที่ เจ็ดสิบ แล้วอะจริงๆ มันเป็นอะไรที่พลาดไม่ได้ โอ้ my god มันไม่มีเลขหกอีกต่อไปแล้วอะถ้าคุณปากกล้ากล้าพูดทุกอย่างที่คุณคิด ถ้าคุณมีของคุณอยากมีอะไรมาลองโชว์ ถ้าคุณแรงดี คุณมีแรงที่จะสามารถเต้นกระจาย ก็เข้ามาเลย ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยพลาดงานบอลตั้งแต่ปีหนึ่งอะซีรีส์ เจ็ดสิบ แล้วนะ เชิญชวนมางานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ เจ็ดสิบ เราจะต้องชนะไปด้วยกัน และก็ปีนี้ชนะจุฬาแน่นอนค่ะ <laughs> แล้วเจอกัน